วันนี้จะพาทุกท่านไปชมมุมสวยๆ หลายๆ มุมของวัดสระเกศหรือที่คนส่วนใหญ่รู้จักในนามภูเขาทอง เส้นทางสวยงาม อากาศดี สะอาด ปลอดภัย เส้นทางที่ไม่ค่อยมีคนใช้สัญจร แล้วไปกินชีสเค้กไร้แป้ง ไร้ไขมันทรานส์ ใช้ชีสนำเข้า หวานน้อย อ้วนน้อย สบายพุงที่ร้าน Mora Studio มาตามมาครับ พี่คูณกำลังทำอะไรอยู่ครับ
อันนี้คืออัดฐานค่ะ อัดฐานจะทำชีสเค้กค่ะ
อ่า
ชีสเค้กไร้แป้งค่ะ
เฮียขี่จักรยานผ่านหน้าร้านสะดุดตากับคำว่าชีสเค้กไร้แป้งอ้วนน้อยสบายพุงขอถามหน่อยอะไรคือชีสเค้กไร้แป้ง
ตัวนี้คือไม่มีไม่มีแป้งค่ะ
อ่า
ค่ะ ที่นี่เราไม่ใช้ไขมันทรานส์นะคะ เราใช้เป็นเนยแท้แล้วก็ไม่ใส่ไอสารกันบูดไม่ใส่อะไรค่ะ
อ๋อ อ๋อแล้วงี้ชีสจะเก็บยังไงอย่างผมซื้อกลับไปบ้านเก็บยังไง
ถ้าซื้อกลับไปบ้านนะคะ
อือหือ
ถ้าทานไม่หมดแนะนำให้ใส่ช่องฟรีซได้
เขาช่องฟรีซเลย
ใช่ เอาออกมาทานเป็นไอติมได้เลยค่ะ
อันนอ
ถ้าอยาก ทานแบบว่านิ่มหน่อยก็เอามาคายแป๊บหนึ่งมันก็จะรสชาติเหมือนเดิม
อ่าถ้าเกิดเข้าช่องฟรีซจะเก็บได้กี่วัน
ค่ะ เข้าช่องฟรีซแล้วเจ็บได้เป็นเดือนนะคะ
เก็บจะเก็บได้นานขึ้น
ใช่เจ็บได้นานขึ้นค่ะ
อ่า
ทุกชิ้นที่เห็นนี่ก็คือชีสเค้กค่ะ
อ่าต่างกันที่หน้า
แต่แต่ต่างกันที่หน้าค่ะ มันมีหลายรส
อ่า
อันนี้ก็คือ original ค่ะ ตัวดั้งเดิมขายดีตัวยืนของร้าน
ครับ อ่า
ค่ะ ค่ะ อะไรก็มีไข่เค็มบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่
อ่า
dark choc ค่ะ
อ่าโอ้โห
อ่าแล้วก็ไมโล วันนี้ cookie and cream หมด
อื
<laughs> มีหลายรสค่ะ
ม แล้วก็มีชูครีมด้วย
มีชูครีมก็จะมีวานิลากาแฟแล้วก็ช็อกโกแลตค่ะ
อันน่าชีสเค้กไร้แป้งหวานน้อยอ้วนน้อยสบายพุงเราจะมาเริ่มกันที่ original ซึ่งเป็น signature เป็นตัวที่ขายดีที่สุดของทางร้านกันคำแรก Mora Studio เมลมีละลายในปากหอมชีสหวานน้อยหวานแบบชีสเนี่ยอย่างนี้เลยชีสเค้กไร้แป้งในตำนานอร่อยจริงเรามาชิมรสอื่นกันรสไข่เค็มครับ อืม มีความ original บวกไข่เค็มนัวๆเข้าไป ไม่เหม็นคาว ไข่เค็มดีไม่เค็มมาก ผสมผสานแล้วมีอะไรให้ค้นหา ไข่เค็มก็อร่อย dark choc ครับ อืม คือ base เนี่ยเป็นชีสเค้กพอ top หน้าอะไรลงไป มีความผสมผสานของ top หน้านั้นๆ dark choc ผสมชีสเค้กก็อร่อยในแบบ dark choc บลูเบอร์รี่ครับ ดีอ่ะชอบอันนี้บลูเบอร์รี่มันมีอะไรที่หวานหอมเปรี้ยวนิดๆกินคู่ชีสเค้กอร่อยมากสตรอเบอรี่ครับ สวยอ่ะ ดึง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 เลย อืมบลูเบอรี่อร่อยแล้วสตรอเบอรี่อร่อยกว่า อร่อยแบบรักพี่เสียดายน้องต้องสั่งทั้งสองชิ้น อร่อย เมื่อกี้พี่คูณก็แนะนำว่าใครที่ชอบรสชาติเข้มข้นต้องเป็นทีรามิสุทีรามิสุครับ The best ทีรามิสุ is the best อร่อยมาก นอกจากชีสเค้กไร้แป้งในตำนานแล้วที่นี่ยังมีชูครีมหรือหน้าตาอย่างนี้ครับจะมีอยู่สามรสนี่คือไส้วานิลาไส้ยอดฮิตยอดนิยมขออนุญาตใช้มือนะครับโอ้เนื้อแป้งดีมากครับแป้งบางมากเราจะมาชิมกัน อืม แป้งบางมากหวานน้อยมากหอมมากอร่อยมากนี่นี่ไส้กาแฟครับ ไส้ล้นๆนะครับไส้ทะลักชิมแล้วนะครับ อืม กาแฟดีอ่ะหอมเลยแป้งบางหวานน้อย อร่อย มาก ไส้ช็อกโกแลตครับ สีช็อกโกแลตที่นี่อาจจะไม่เข้มข้นไม่ดำมากนะครับแต่กลิ่นช็อกโกแลตอะหอมขึ้นมาละไส้หนาครับไส้เยอะครับแป้งบางจริงครับดูเปลือกนะครับเปลือกแป้งบางนิดเดียวเองอืม นุ่มๆเลยครับ อืม ช็อกโกแลตดีอ่ะเห็นสีเงี้ยแต่กินแล้วช็อกโกแลตฟุ้งขึ้นมาเลยช็อกโกแลตดีดีจริงต้องสั่งต้องลอง ร้าน Mora Studio เนี่ยเปิดวันไหนเวลาไหน
เปิดวันจันทร์ถึงวันเสาร์นะคะปิดวันอาทิตย์วันเดียวค่ะ
ครับ
แต่ที่สาขาอื่นอ่ะเปิดทุกวัน
อืม มีสาขาอื่นด้วยสาขาไหนเอ่ย
ค่ะ สาขาฟู้ดวิลล่า แล้วก็เซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ
อืม
ชั้น G ค่ะ
โอ้ ชั้น G
ค่ะ
อืมและที่สาขาสี่แยกแม้นสีนี่อ่ะเปิดขายเวลาไหนถึงเวลาไหน
ขายเวลาประมาณแปดโมงครึ่งถึงห้าโมงครึ่งค่ะ
อืม มีบริการ Delivery ไหม
มี Robinhood LINE MAN นะคะ
ครับ
แล้วก็มี Grab ค่ะใช้คำว่า Mora Studio จะขึ้นเลยค่ะ
อืม ครับสำหรับลูกค้าที่มาไม่ถูกอยากหรืออยากจะโทรสอบถามสามารถติดต่อทางร้านได้ที่เบอร์โทรศัพท์ไหนครับ
ศูนย์ แปด แปดหก
ครับ
สาม ส ง เก้าเก้าสี่เก้า ค่ะ
ร้านตั้งอยู่ที่ไหนครับ
สี่แยกแมนสีค่ะ
ตั้งอยู่ที่สี่แยกแมนศรีลูกค้าที่ขับรถมาไปจอดได้ที่ไหน
ค่ะ บางถ้าจอดนานก็ในวัดค่ะ ถ้าจอดไม่นานก็คือจอดหน้าร้านได้เลย
อ่า อ่า
นั่งทานได้
ก็คือแนะนำให้ไปจอดรถในวัดสระเกศแล้วเดินกลับออกมาทานจะทานขนมได้อย่าง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ชิวๆมีเครื่องดื่มอ่าแก้วนี้ที่สั่งมาคือชาไทยแก้วนี้ห้าสิบบาทไม่รู้จะถูกไปไหนอืมหอมกลิ่นชาไทยรสชาติดีเข้มข้นมันหวานกำลังดีเครื่องดื่มอีกแก้วหนึ่งที่ผมสั่งมาคือเอสเปรสโซ่เย็นแก้วนี้หอมราคาห้าสิบบาทที่เนี่ยร้อนสี่สิบห้าเย็นห้าสิบปั่นห้าสิบห้าบาทถูกจริง
ค่ะ มีเครื่องดื่มด้วย
Mora Studio ที่นี่เคลมว่ากาแฟสดมากผมนั่งทำงานนานๆเกิดอาการเจ็บสลักเพชรถึงขั้นเดินไม่ได้เป็นความเจ็บปวดที่ทรมานมากต้องทำการยืดเส้นยืดสายด้วยตัวเองอยู่หลายท่าหลายครั้งกว่าจะหายเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการหมั่นยืดเส้นยืดสายและหมั่นออกกำลังกายเพื่อรักษาสุขภาพให้แข็งแรงเพื่อครอบครัวที่คุณรักมาตามมาได้มีโอกาสรีวิวทัวร์จักรยานโคแวนตั้งแต่เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก จนถึงคลิปนี้คือคลิปปั่นชมชิมครั้งที่สามกลางกันยา สองห้าหกหก หลังจากที่ผมจอดจักรยานนิ่งๆไปนานหลายสิบปีผมได้มีโอกาสกลับมาปั่นจักรยานอีกครั้งเพราะต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมก่อนรีวิวทัวร์จักรยานโคแวนตลอดสองเดือนที่ผ่านมาสิ่งที่ผมพบก็คืออาการเจ็บสลักเพชรหายไปไม่ต้องทนเจ็บซ้ำๆซ้ำๆการปั่นจักรยานเป็นการออกกำลังกายที่สนุกมากเปิดโลกใหม่เลยสบายกว่าเดินออกกำลังกายสนุกกว่าการวิ่งเพื่อสุขภาพปั่นจักรยานแถวบ้านเป็นการออกกำลังกายที่ปลอดภัยเพราะเราไม่เน้นความเร็วไม่เน้นแข่งขันไม่ซิ่งเราปั่นอย่างมีสติปั่นช้าปั่นสนุกปั่นบนฟุตบาทไม่ลงถนนใหญ่ปั่นในพื้นที่ใกล้ๆบ้านปั่นในที่ที่ฟุตบาทเชื่อมต่อถึงกันได้มีโอกาสปั่นไปในพื้นที่ที่ไกลบ้านมากขึ้นสิ่งที่เห็นได้ชัดจากสุขภาพของผมเองก็คือกลางคืนหลับสนิทเพราะร่างกายได้ใช้พลังงานข้อเท้าข้อเข่าสะโพกแขนขาส่วนต่างๆของร่างกายทำงานประสานกันได้ดีขึ้นกล้ามเนื้อคอขาแขนมือนิ้วและส่วนต่างๆมีพลังมากขึ้นทุกส่วนของร่างกายมีความยืดหยุ่นดีขึ้นการทำงานของสายตาและสมองดีขึ้นเพราะเราต้องมองทางตลอดเวลาช่วยเรื่องสมาธิและการจดจำได้ดีขึ้นเพราะสมองต้องประมวลเส้นทางก่อนจะขี่จักรยานไปยังเป้าหมายช่วยเรื่องการสังเกตต่างๆได้ดีขึ้นปั่นจักรยานได้เห็นโลกที่กว้างขึ้นไกลขึ้นได้ไปในสถานที่ที่เราไม่เคยไป ผมปั่นจักรยานจะไม่พกน้ำดื่มนะครับ ผมจะไปขอซื้อน้ำดื่มจากร้านข้างทางร้านเล็กๆ เพื่อเป็นการอุดหนุนร้านค้าให้เขามีรายได้ ไอเดียนี้ผมได้มาจากลุงโก้และคุณน้องผู้จัดทัวร์จักรยานโคแวน หลังปั่นจักรยานอาบน้ำแล้วร่างกายสดชื่นมาก พอเราได้ใช้พลังงานทานอาหารอะไรก็อร่อย อาการเบื่ออาหารก็หายไปทันที ระบบเผาผลาญดีขึ้น ระบบย่อยดีขึ้นอาการท้องอืดท้องเฟ้อหายไป ระบบขับถ่ายดีขึ้นมาก อาการท้องผูกหายไปทันที ใครที่ไม่ชอบกินยา ไม่อยากหาหมอ ขอเชิญมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพกันนะครับ หมวกใบที่สามครับ เป็นหมวกที่ปีกกว้างมากที่สุด จะเห็นว่ากว้างถึง สิบสี่ เซน แล้วการเย็บนะครับ ลองดูรอบหมวกนะครับว่ามีช่องระบายอากาศตรงนี้เล็กๆเนี่ยอยู่รอบหมวกทั้งใบ และด้านหลังตรงนี้มีเข็มขัดให้ปรับระยะนะครับ รอบศีรษะของทุกคนได้ หมวกนี้เป็นหมวกทรงยูนิเซ็กนะครับ หมายความว่าผู้ชายก็ใช้ได้ ผู้หญิงก็ใช้ดี แล้วมีรอยพับตรงกลางนี้ให้นะครับ รอยพับฝั่งนี้และฝั่งนี้ คือเวลาเก็บเข้ากระเป๋าเนี่ยเราสามารถพับครึ่งแบบนี้ได้ หมวกจะไม่เสียทรง แล้วเวลากางออกนี่คือด้านหน้านะครับพอจะมีโลโก้ปัก ตรงนี้คือด้านเข็มขัดจะเป็นด้านหลังนี่ครับ ปีกที่กว้างมากเนี่ยจะบังแสงจากด้านข้างและด้านหน้าทำให้เวลาเราใส่แล้วเนี่ยมันช่วยคุ้มครองแสงแดดที่จะเผาลงมาถึงแก้มเราได้ดีระดับหนึ่งนะครับ ลองมองด้านหลังด้านข้างแล้วก็ด้านหลัง เห็นไหมครับว่าปีกกว้างของหมวกเนี่ยเขาเย็บทรงมาสวย ตัวปีกมีคุณสมบัติสวยงามแข็งแรงแล้วผ้าคุณภาพดีสัมผัสแล้วนุ่ม และหมวกใบนี้นอกจากปีกกว้างแล้วยังมีไอ้โม่งให้ด้วย หน้าตาไอ้โม่งจะเป็นผ้าเข้ากันกับสีหมวก วิธีการสวมนะครับ เราจะสวมไอ้โม่งเข้าไปก่อนนะครับ พอสวมโม่งเข้าปุ๊บก็ใส่หมวก ตาม ใส่สายรัดคาดให้เรียบร้อย แล้วก็ดึงไอ้โม่งกลับขึ้นมาครับ เกี่ยวไว้ที่หู เกี่ยวที่หูทั้งสองข้างอย่างนี้นะครับเนี่ยเกี่ยวที่หูทั้งสองข้าง ข้างนี้ข้างหนึ่ง จะเห็นว่าไอ้โม่งที่ปิดเนี่ยจะปิดกระทั่งคุมหมดเลยครับ ทั้งแก้ม ทั้งดั้งจมูก ทั้งคาง ทั้งคอ ด้านข้างแดดก็ไม่เผาคอ ด้านหลังแดดก็ไม่เผาคอ แล้วเวลาลมพัดเนี่ยลมก็จะลอดใต้ปีกหมวกแบบนี้ ทำให้อุณหภูมิใต้หมวกเย็นสบาย หมวกใบนี้เย็บดี คุณภาพดี ดีจริง เย็นจริง ราคาไม่แพง กี่สี
ตอนนี้มีสี
มีกี่สี
สีเทาอ่อน เทากลาง เทาเข้ม สีดำ นี่ฮะ
โอ
หนึ่ง
้
สอง สาม สี่
ผมขอเท้าอ่อนใบหนึ่ง
ห้าสี
หมวกใบนี้เป็นหมวกทรงพิเศษนะครับ เป็นหมวกที่มี ห้า คุณสมบัติรวมกัน เรามาดูความกว้างของปีกหมวกก่อนนะครับ กว้างถึง สิบสาม เซนใครที่มองหาปีกกระบังหน้าแบบกว้างๆแนะนำใบนี้ครับหมวกใบนี้ครับมีคุณสมบัติพิเศษคือผ้าปิดหน้านี่นะครับจะเป็นผ้าหนึ่งผืนแต่มีรอยเย็บเปิดตรงกลางไว้สำหรับกรณีดื่มน้ำนะครับสมมุติท่านมีแก้วน้ำหนึ่งแก้วท่านสามารถใช้หลอดสอดเข้าทางนี้ก็ได้หรือจะยกน้ำเป็นขวดเข้าทางปากนี่เลยก็ได้นะครับเมื่อปิดไปแล้วดูต้นคอนะครับต้นคอนี่จะเป็นผ้าแบบหนาผ้าดีแล้วก็ปิดต้นคอทั้งหมดนะครับและใต้ผ้าตรงนี้มีสายรัดคางให้นี่ครับสายปรับระยะอยู่ตรงนี้ถ้าเราไม่ชอบไม่ชอบแบบว่าเอ่อไม่จำเป็นต้องใช้ผ้าปิดหน้านี้เราสามารถแกะออกได้เลยครับผมแกะให้ทุกท่านชมนี่คือการแกะข้างเดียวแล้วก็ปล่อยห้อยอยู่อย่างนี้หรือว่าท่านจะแกะออกทั้งหมดก็ได้แกะให้ชมนะครับ แกะผืนนี้ออกครับซึ่งกระดุมที่เห็นเนี่ยเป็นกระดุมอย่างดีดูแล้วแข็งแรงทนทานนะครับแล้วต่อมาคุณสมบัติหมวกข้อต่อมาก็คือปีกที่ท่านเห็นอยู่นี้ถ้าท่านไม่ชอบก็สามารถแกะออกได้เราจะมาแกะทุกท่านชมนะครับนี่ครับแกะ แกะปีกออกแล้วนะข้างหลังจะเป็นแบบนี้ครับและด้านหน้าผ้าของปีกก็จะเป็นผืนหนึ่งแบบนี้แล้วคุณสมบัติที่เด่นไปกันนั้นอีกก็คือถ้าเราไม่ชอบสายถอดสายออกได้ผมจะถอดให้ทุกท่านชมนี่ครับ ตำแหน่งนี้ครับเป็นตำแหน่งที่ถอดสายออกทั้งข้างซ้ายและข้างขวา คือชอบก็ใส่ไม่ชอบก็ถอดแล้วหมวกใบนี้มีสายปรับระยะรอบศีรษะ นะครับปรับให้กระชับตามรอบศีรษะของท่านได้แล้วมีเย็บตรงนี้ให้สำหรับใช้แขวนแล้วที่เจ๋งไปกันนั้นคือสามารถเปิดแก๊ปด้านบนออกได้ด้วยด้วยตรงนี้ครับตรงนี้จะมีซิปเราจะแกะซิปออกแบบนี้ นี่ครับแกะซิปออกแบบนี้นะครับผ้าที่แก๊ปก็จะเป็นผ้าหนึ่งชิ้นแบบนี้นะแล้วก็ตัวหมวกก็จะเป็นกลายเป็นหมวกแก๊ปแบบเปิดเปิดหัวด้านบนหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้เลยคือหมวกใบเดียวมีคุณสมบัติพิเศษถึงห้าอย่างทรงนี้เป็นทรงที่ผ้าเนื้อดีสีสวยใส่สบายใช้ประโยชน์ได้หลากหลายแบบมีกี่สีรุ่นนี้มีกี่สี
รุ่นนี้ปกติจะมีประมาณแปดสีแต่ตอนนี้เหลือแค่ห้าสี
ตอนนี้เหลือห้าสีก็คือนี่ครับผมชี้นะครับสีดำสีม่วงสีชมพูสีบานเย็น
ใช่
นี่สีบานเย็นสีโอโรสแล้วก็สีฟ้า
ครับผม
แนะนำครับร้านหมวกไฮโซสำเพ็งมีหมวกหลากหลายมีหมวกทุกใบมีดีไซน์ที่ดีมีคุณภาพที่ดีสุดยอดมีสีสันที่สวยงามขอขอบคุณหมวกดีไซน์สวยๆหมวกคุณภาพดีจากร้านหมวกไฮโซสำเพ็ง สำหรับท่านที่สนใจจะหันมาปั่นจักรยานเพื่อสุขภาพผมมีคำแนะนำให้นะครับว่าให้เริ่มต้นจากจักรยานที่ท่านมี บ้านท่านมีจักรยานคันไหน เอามาเช็ดปรับแต่งความสูงให้ได้เหมาะสมกับรูปร่างของท่าน แล้วลองนำเอามาปั่นดูก่อน เมื่อท่านปั่นแล้วท่านชอบ และรู้สึกว่าสุขภาพของท่านดีขึ้น ค่อยหาจักรยานคันใหม่ ถ้าท่านใดมองหาจักรยานที่มีสมรรถนะดีขึ้น ปั่นสนุกขึ้น ขอแนะนำจักรยานเมริด้าครับ ปั่นสนุก ปั่นสบาย ปั่นอย่างปลอดภัย ปั่นด้วยจักรยานเมริด้า ขอขอบคุณจักรยานเมริด้าจากร้านไซเคิลสปอร์ตวรจักร ขอขอบคุณแว่นสายตา แว่นกันแดดลินเบิร์ก และเลนส์ progressive Rodenstock จากร้านแว่นกิ่งเพชรท่าประจันทร์ ขอขอบคุณแรงบันดาลใจในการปั่นจักรยานจากโคแวน ขอขอบคุณผู้ชมทุกท่านที่กรุณากด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้มาตามมาด้วยดีเสมอ ขอเชิญทุกท่านนำจักรยานที่ท่านมีมาปั่นเพื่อออกกำลังกาย บนสถานที่ที่ปลอดภัยใกล้บ้านของท่าน เพื่อความสนุกเพื่อสุขภาพของท่านเอง มาตามมาครับ